ก็ สวัสดีครับ วันนี้มาทักทายกันเป็นภาษากำเมืองนะครับ ภาษากำเมืองสำเนียงจังหวัดพะเยานะครับ ก็ ทักทายไปได้นะครับ ว่าเป็นภาษากำเมืองอยากจะให้รู้ว่าผมเป็นคน พะเยานะครับ แต่ว่าการอธิบายหรือการ ทำคลิปวันนี้ผมขออนุญาตใจเป็นภาษากลางนะครับ เพราะว่า เพื่อนๆทั่วประเทศนะครับ ฟังง่ายเข้าใจง่าย นะครับ โอเคครับ ผมจะตัดเป็นภาษากลางนะครับ ขออนุญาตใจภาษากลางนะครับ โอเคครับ เปลี่ยนสำเนียงแล้วนะ มาพูดภาษากลางกันก่อนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง การเลือกใช้ เกจวัดแรงดันปั๊มติ๊กนะครับ มันมีอย่างนี้ครับ มันเกิดความไม่สบายใจในการขายปั๊มนะครับว่า ข้อความมาถามหรือโทรมาถามนะครับว่า ช่างครับ เกจวัดแรงดันปั๊มติ๊ก สายยาวมีไหม ผมก็เลยบอกว่าของผมไม่มีครับ ผมมีแต่อย่างเนี้ย ตัวสั้นๆนะครับ บางครั้งดูรูปลักษณ์อย่างนี้ มันดูไม่มีราคา นะครับ อยากจะได้สายยาวๆเท่ๆนะครับ เอาไว้ถือดูอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า ด้วยการออกแบบดีไซน์ ของ เกจวัดแรงดันปั๊มติ๊กตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังว่าให้ฟังว่า มันดียังไง มันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ก่อนอื่น ผมจะให้ดูว่า เกจวัดแรงดันปั๊มติ๊กตัวแรกที่ผมใช้คือตัวนี้ครับ มันเป็นงาน ดี ไอ วาย ขึ้นมา เพราะว่าเมื่อก่อนมันยังไม่มีขายตัวสั้นๆแบบนี้ครับ ก็คือในท้องตลาดเนาะ เขาก็จะมีสามทาง แล้วก็อัดสายไฮดรอลิกสีดำ ดูแข็งแรงเลยนะครับ สายไฮดรอลิกดูแข็งแรงนะครับ ทีนี้ปั๊บ ถ้าผมไม่มีโอกาสได้ใช้ตัวนี้ที่เป็นสายใส ผมจะไม่รู้ข้อเสียของตัวนี้เลยว่า มันมีข้อดีข้อเสียยังไง ก็คือ การเก็บรักษามันก็ยากหน่อยนึง เพราะว่ามันติดสาย นะครับ จะหากล่องใส่ ก็ยากหน่อยนึง เพราะว่า อุปกรณ์พวกนี้นะครับ เวลาเราใช้แล้วให้อยู่ในกล่องหรือถุงที่มันซีลนะครับ เพื่อป้องกันฝุ่นนะครับ ป้องกันฝุ่น ข้อดีข้อเสียของตัวนี้คือ เวลาเราทดสอบนะครับ เราทดสอบกับ รถ นะ ก็คือจากตัวปั๊มติ๊กนะครับ จากตัวปั๊มติ๊กเราก็จะมีสายใสๆอย่างเงี้ยเส้นหนึ่งมาต่อมาต่อปั๊บทีนี้ ไอตัวนี้ก็คือเอาไปเข้ากับสายหัวฉีด ของของรถ ทีนี้ปั๊บ เวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ กว่าเกจแรงดันมันจะขึ้นสามบาร์นะครับ เราจะสังเกตเห็น ตรงนี้ครับน้ำมันจะวิ่ง ปื๊ดขึ้นมาสามบาร์นะครับเข็มนะครับมันจะค่อยๆขึ้นปึ๊บ ตรงนี้ครับที่มันเป็นอากาศอยู่ตรงนี้ครับ มันเป็นอากาศตรงนี้น้ำมันอยู่แค่นี้นะครับบางตัวก็ขึ้นมาครึ่งๆนะครับ ตัวนี้ครับน้ำมันไม่ได้วิ่งเข้าเกจนะตัวนี้จะเป็นช่องของอากาศอยู่นะครับ ถ้าให้ผมเรียกตัวนี้ก็คืออากาศแต่ว่า ในศัพท์ ของช่างเขาเรียกว่า Air นะครับ ก็คือแรงดันก็คือ Air Pressure นะครับเวลาเราวัดนะครับปึ๊บตรงนี้ปั๊บตรงนี้เป็นน้ำมันตรงนี้เป็นอากาศ ช่องตรงนี้ครับ จะเป็นแรงดันอากาศคือ Air Pressure อยู่นะครับ ถ้าคุณซื้อเกจวัดแรงดันมาเพื่อ วัดว่า ปั๊มตัวนี้ ได้แรงดันกี่บาร์ ไม่มีปัญหาครับ เกจทุกเกจเหมือนกันหมดนะครับสายสั้นสายยาวคุณดูได้เหมือนกันหมดนะครับคุณจะดูที่สามบาร์มันขึ้นสามบาร์ปั๊บปุ๊บปั๊มหยุดปุ๊บ แรงดันคงที่นะครับ แต่ว่า เวลา เราถอดออกมาเนี่ยครับ เวลาเราเลิกใช้อุปกรณ์นะครับ ถอดสายออกมาปั๊บน้ำมันที่เหลือในระบบของสายเนี่ยครับมันจะเลอะ นะครับมันจะไหลนะครับมันจะไหล หนึ่งคือข้อเสียของเขานะครับข้อดีก็คือ มันถือมันดูข้างนอกได้นะครับคุณจะถือดูอย่างนี้ก็ได้ดูอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าเราเอาเกจวัดแรงดันปั๊มนะครับมาสังเกตอาการรถ อ่า สังเกตอาการรถ เวลามันวูบนะครับ มันวูบเนื่องจาก ปั๊ม มอเตอร์เสื่อมหรือ ตัววาล์วควบคุมแรงดันปั๊มเสียนะครับ ตอนที่วูบปั๊บเนี่ยครับเข็มอ่ะมันจะยังไม่กระดิก นะครับฟังดีนะครับเข็มมันยังยังไม่กระดิกเพราะว่า ในตัวสายเนี่ยครับ มันยังมี air pressure อยู่ นะครับก็คือแรงดันอากาศนะครับเขาจะดันเขาจะดันน้ำมัน ลงไปถึงประมาณนี้นะครับเพื่อ เมื่อเมื่อแรงดันอากาศตรงนี้ไม่มีเยอะปั๊บเข็มถึงจะกระดิกลง นะครับ ผมพูดพอเข้าใจไหมครับ เวลาเปิดปั๊บนะครับ air pressure จะมีอยู่ตรงนี้แรงดันขึ้นปั๊บนะครับ มันจะมี air pressure อยู่ตรงนี้มันจะมีแรงดันอยู่ตรงนี้ค้างหน่อยนึงนะครับเวลา เกิดปั๊มมันสะดุด ปั๊บนะครับ เข็มยังไม่ตกแต่ตัวนี้จะค่อยลงมาก่อนเข็มถึงจะตกนะครับ มันคือข้อเสียของการ เอาเกจสายยาวครับไปดูอาการรถได้ยากกว่าเกจตัวสั้น นะครับ แล้วทีนี้ปั๊บ ถ้าเป็นเกจสายสั้นล่ะ เกจตัวนี้ปั๊บนะครับ เรามีสายเรามีสายต่อให้นะครับ ตัวนี้ สายตัวนี้ต่อเข้ากับปั๊มเวลาทดสอบนะผมจำลองให้ดูจากปั๊มตรงนี้มาสาย แล้วตรงนี้ก็คือต่อเข้าไปที่สายเดิมของรถนะครับ ทีนี้ปั๊บ ไอตัวนี้ครับเวลา เปิดสวิตช์ปุ๊บปั๊มทำงานปั๊บเข็มวิ่งอย่างไวเลยครับปุ๊บ เพราะตรงนี้ อากาศมันแทบจะไม่มีเลยนะครับมีแค่อยู่บนเกจนิดนึง นะครับ เวลารถเร่งปึ้มปึ้มปึ้ม มองเกจได้เลยครับว่า ถ้าน้ำมันไม่พอ หรือว่าหัวฉีดใหญ่ไป ปั๊มแรงดันบาร์ไม่ถึง เกียร์เกจอ่ะ มันจะตกให้คุณเห็นแบบทันทีทันใด แต่ตัวนี้ครับ เวลาเร่งปึ้งปึ้งปึ้งนะครับ เกจมันจะไม่กระดิก ตามความเป็นจริงเพราะว่ามันจะมี air pressure ช่วยอยู่นะครับ นี่คือข้อดีข้อเสียของ เกจสองตัว ผมจะแนะนำว่าเวลาใช้เกจวัดแรงดันปั๊มนะครับวัดสองที่ วัดจากถัง ก็คือต้นสาย ต้นสายของ ต้นทางของน้ำมันนะครับวัดว่า จากปั๊มมาเท่าไหร่แล้วไปวัดที่ หน้าหัวฉีดด้วย จากสายมาถึงหัวฉีดปั๊บถอดสายที่หัวฉีดออก ถอดสายที่ฝาครอบหัวฉีดออก สายเดิมนะครับถอดสายตรงนี้ออกนะครับแล้วทำการ ใช้สาย ที่เราแถมมาให้กับชุดเกจนะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ แล้ว เอามาเสียบกับ เกจ แล้วเอาสายที่มาจากปั๊มติ๊กข้างบนมาเสียบตรงนี้ แล้วลองเร่งดูว่า เกจตกเท่ากันไหม บางคันนะครับสายที่มากับรถนะครับมันเกิดอาการตีบ เนื่องด้วยเหตุผลต่างๆนะครับความร้อน แก๊สโซฮอล์ อ่าครับตัวแก๊สโซฮอล์ ทำให้สายเสื่อมคุณภาพได้นะครับหรือสิ่งสกปรกอุดตันในสายได้ บางครั้งอ่ะช่างหลงทางครับวัดตรงนี้ได้สามบาร์ วัดข้างล่างก็ได้สามบาร์แต่เวลาเร่งตรงนี้ไม่ตก สามบาร์นิ่งเลยแต่พอไปวัดที่ก่อนเข้าหัวฉีดปั๊บเร่งปุ๊บเข็มตกเหลือ สองจุดห้า สองจุดศูนย์ บาร์ลดวูบนะครับ ผมแนะนำให้วัดทั้งสองที่นะครับวัดที่ปั๊ม ออกจากปั๊มและวัดก่อนเข้าหัวฉีดนะครับ ก็คือหายข้อข้องใจแล้วนะครับว่า สายยาวสายสั้น มันต่างกันตรงไหนนะครับ ผมไม่ได้ว่า สายยาวไม่ดีนะ ใครใช้สายยาวหรือขายสายยาวอยู่ อย่าว่าผมว่าเฮ้ย มันก็พูด ข้อดีของที่เขาขายแหละอ่า แต่ว่า จากการที่ผมใช้ตัวนี้มาก่อนนะครับ เทคนิคของการใช้สายยาวก็คือ ให้ ความเกจลงครับ ให้ต่ำกว่าระดับ สายนะครับให้น้ำมันมันวิ่งลงเกจได้เยอะหน่อยนะครับแล้วเปิดสตาร์ทดูจนน้ำมันมันเต็มสาย แล้วค่อยปลุกมันขึ้น นะครับเพื่อลด ช่องอากาศตรงนี้เพื่อลด air pressure ตรงนี้ให้มันเหลือนิดนึงเหมือนกับเกสั้น มันค่อนข้างจะใช้ยากหน่อยแต่ข้อเสียมันก็มีครับเวลาเราถอดสายออกเราจะเก็บเกจแล้วน้ำมันเบนซินหรือน้ำมันแก๊สโซฮอล์ที่เราทดสอบนะครับมันจะเลอะหน่อยนึงเยอะกว่าตัวเกสั้น ตัวสั้นเนี่ยออกมานิดเดียวครับแต่ตัวเนี้ย ยิ่งยาวยิ่งเยอะครับน้ำมันจะอยู่ในระบบเยอะนะครับข้อดีข้อเสียมีแค่นี้นะครับเกจ วัดได้เหมือนกันนะครับเกจวัดได้เหมือนกันแต่ว่ามันอยู่ที่คุณใช้นะครับ ถามว่าตัวนี้นะครับ ออกแบบมา กว่าเขาจะออกแบบมาอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่า เขาเฮ้ยทำไมไม่เอาสายมาเพื่อลดต้นทุนผมว่าต้นทุนนะครับ เฉพาะตัวนี้ มีเนียมตัวนี้ครับที่ที่กลึงขึ้นมาเยอะแล้วก็เจาะทำเกลียวตรงนี้ครับต้นทุนพอสายที่เขาให้มาเลยนะผมว่าต้นทุนพอๆกัน แต่ว่าประสิทธิภาพตัวนี้จะดูได้เนียนกว่า ผมขอใช้คำว่าเนียนกว่านะครับเก็บรักษาง่ายกว่า เบากว่านะครับ ไม่มีโอกาสที่ว่าลืมถือสายแล้ว อย่างเงี้ยครับ ผมหมดไปตัวแล้วครับลืมสายอยู่ปั๊บแล้วก็ตกหน้าปัดแตกนะครับมันเหวี่ยงได้แต่ตัวเนี้ยครับ มันอยู่ที่สายเลย ไม่มีปัญหามันไม่มีระยะเหวี่ยงอย่างนี้มันก็เหวี่ยงแค่เนี้ยครับถ้าสายคุณไม่ยาวจนเหวี่ยงนะ สรุปแล้วว่า ผมฟันธงว่าตัวนี้ เสียงท่อดัง อืม ตัวนี้ใช้ง่ายกว่านะครับ มาพูดข้อดีข้อเสียกันจบแล้วนะครับ เวลาขายให้อะไรบ้าง ปอกตัวนี้ครับสองตัว เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง ตัวนี้โชว์ไว้ ในชุด ขอเก็บตัวนี้ก่อนนะ ในชุดมีประมาณนี้ อ่ะ มีเกจวัดแรงดัน ปั๊มติ๊ก ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ให้สายทดสอบเส้นหนึ่งนะครับ ความยาวพอดีคำนะครับเวลาเก็บ ง่ายครับตัวนี้ดีไซน์มาง่ายครับเพื่อไม่ให้ฝุ่นเข้าเวลาท่านใช้งานเสร็จแล้วครับ ใช้สายนะครับ เก็บไว้ตรงนี้นะครับเก็บไว้อย่างนี้นะครับ สะอาดครับฝุ่นไม่เข้านะครับนะครับโอเคนะรุ่นนี้นะแล้ว ยังแถม ตัวครอบหัวฉีด มาให้อีกสองหัว ทำไมถึงให้สองหัวครับ เพราะว่าหัวฉีดบ้านเราอะครับ มันจะมีสองรุ่นใหญ่ ก็คือ ฝาครอบเล็กกับฝาครอบใหญ่นะครับ อ่าตัวนี้ฝาครอบใหญ่ เป็น ร้อยยี่สิบห้าตัวเก่ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วตัวนี้ครับเป็นหัวฉีดตัวเล็ก หัวเล็ก ก็คือตรงข้อเปิดตรงครอบตรงนี้ครับเล็ก แล้วยามาฮ่าล่ะครับใช้ตัวไหนใช้ตัวเล็กเหมือนกันครับนี่หัวฉีด ร้อยสิบห้า ไอ นะครับฟีโน่นะครับ เสียบเข้าไปตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นค่อนข้างจะครอบคลุมรถหลายๆยี่ห้อนะครับ ตรงนี้แถมมาให้ทำไมครับ ถามว่า แถมมาให้ทำไมนะครับ แถมมาให้เพื่อใช้งานกับด็อกเตอร์ครับ ในการล้างหัวฉีดข้างนอก อ่ะครับสมมุติว่าผมจะถอด ยามาฮ่ามาคันหนึ่งนะครับผมอยากจะล้างหัวฉีดข้างนอกอ่ะผมไม่อยากจะให้มันไป ฉีดแล้วมันไป ดันอยู่ที่เครื่องนะครับให้สิ่งสกปรกมันออกมาข้างนอกเลยนะครับ ท่านก็แค่เอาหัวฉีดนะครับ ยัดเข้าไปในฝาครอบ นะครับ แล้วทีนี้ ยังไงครับ ใช้สาย ที่เราแถมมากับ เกียร์วัดแรงดันปั๊มนะครับ ใช้กับ ผลิตภัณฑ์โวก ฝาใสนะครับ เอฟ ไอ Contact Cleaner นี่พูดภาษาอังกฤษได้ด้วยนะครับ ในกระป๋องตัวนี้ครับ เราจะแถมหัวข้อต่อ อย่างเงี้ยครับตัวนี้เป็นตัวเปิดวาล์วฝาสีส้มตัวนี้คือฝาครอบ ท่านก็เอาฝาใสนี้ออกปั๊บ อุ้ยแน่นจัง แล้วก็เอาใส่ ที่กระป๋องตัวนี้นะครับเทคนิคในการใส่ฝาตัวนี้นะครับ ผมเคยทำคลิปว่าใครมีปืน เป่าลมร้อนนะครับให้เป่าพลาสติกตัวนี้ให้มันอ่อนก่อนหรือไดร์เป่าผมเป่าข้างนอกให้มันอ่อนก่อน หรือท่านใดไม่มีทั้งสองอย่างครับ ใช้ไฟแช็ก ไฟแช็กครับเทคนิคจากช่างโก เอ พี ไอ นะครับ ช่างโกใช้ไฟแช็กครับนะครับ เปิดไฟแช็กลนรอบๆตรงนี้ให้พลาสติกมันอ่อนคุณจะทำยังไงก็ได้ให้พลาสติกมันอ่อนแล้วก็ ดันฝานี้เข้าไปในกระป๋องนะครับ ทีนี้ ผมมาสาธิตนะ สมมุติว่าผมใส่กระป๋องตัวนี้ละ ใส่ฝากับกระป๋องตัวนี้ละ ก็คือเอาตัวนี้ครับ มันจะเข้าได้พอดีเลยนะ เข้าได้พอดีเลยนะ ตัวนี้ครับ เข้าได้พอดีแล้ว แล้วก็ล็อก ล็อกปั๊บ ทีเนี้ยก็คือ เอาหัวฉีดที่เรากำลังจะล้างนะครับ เสียบเข้าไปกับสาย มันจะประมาณนี้ครับ มันจะประมาณนี้ครับ แล้วทีนี้ปั๊บ ท่านก็เปิดวาล์วค้างไปเลย ท่านเปิดวาล์วค้างไปเลยนะครับ โดยสั่งงานด้วย Doctor เอ พี ไอ Doctor เอ พี ไอ จะมีสาย test หัวฉีดนะครับ สายหน้าตาอย่างนี้ครับ ใครซื้อด็อกเตอร์ไปใช้แล้วตัวกระลาดนะครับ จะมีสายอย่างนี้ก็คือใช้ร่วมกับของ Yamaha นะครับ ตัวนี้ครับจะให้มาสองปลั๊กนะครับ ท่านก็เลือกเลยครับ อ่า ตัวนี้ ใส่สายเข้าไปนะครับ ประกอบให้เสร็จเรียบร้อย แล้ว วางตำแหน่งไหนก็ได้ที่มันไม่โดนหน้าท่านนะครับ ย้ำนะครับที่มันไม่โดนหน้าท่านนะแล้วเปิดแล้ว แล้วก็ใช้ Doctor เอ พี ไอ สั่งงานครับ ให้ทำการ test หัวฉีด รอด็อกเตอร์ทำงานแป๊บนึงนะครับ อ่าครับ ผมเข้าไปที่ฟังก์ชัน test อุปกรณ์นะครับ ในหัวข้อสองนะครับ ไม่อยากจะให้เห็นชัดหรอก เพราะว่าอยากให้ ซื้อไปใช้แล้วทำเองนะครับ ก็คือหัวข้อหนึ่งอ่านให้ฟังนะ กล้องอาจจะไม่เห็นหรอก ทดสอบคอยจุดระเบิดนะครับ หัวข้อที่สองคือทดสอบหัวฉีดน้ำมันนะครับ สาม ทดสอบ ปั๊มเชื้อเพลิงและดีเลย์นะครับ เรามีสายและอุปกรณ์ให้อยู่ในกล่อง Doctor เอ พี ไอ นะครับ ผมจะ test หัวฉีดน้ำมันครับ ฟังเสียงนะครับ แน่ถ้าเราถ้าผมต่อเข้ากับกระป๋องตัวนี้ครับ แล้วเปิดมันจะฝอยเป็นฝอยปั๊บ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 นะครับ เราหยุด นี่ ก็คือด็อกเตอร์ครับ มันสั่งงาน ให้หัวฉีดทำงานได้ โดยการจำลอง การทำงานเหมือนกับรถนะครับ แล้ว ผมขอพูดอีกนิดนึงนะครับ การที่ท่าน ซื้อ วก เอฟ ไอ Contact Cleaner นะครับ ไปล้างโดยที่ไม่ใช่ด็อกเตอร์นะครับ ท่านต่อสายคร่อมไปเลย ท่านต่อสายบวกสายลบแล้วก็คีบตรงนี้ไปเลย ให้หัวฉีดมันทำงานค้างเลยปึ๊บออกเลยปั๊บ ข้อดีคือมันสะใจท่าน สะใจคนที่กำลังทดสอบว่าแม่งออกโคตรแรงเลยว่ะ ไม่ต้องใช้ด็อกเตอร์ก็ได้ กูไม่ซื้อก็ได้ด็อกเตอร์นะครับ ตัวตั้ง สี่พัน กว่านะครับ แต่ผมขอเตือนไว้ว่าการทำเช่นนั้นนะครับ จะทำให้คอยล้านะครับ หัวฉีดเสื่อมได้นะครับ เพราะว่าในหัวฉีดนะครับ เป็นคอย เป็นคอยพัน เป็นเอาง่ายๆว่าเป็นขดลวดนะครับ แล้วก็เวลาเราเอาไฟไปค้างไว้ตรงนั้นนะครับ มันเกิดความร้อน แล้วทำให้หัวฉีดของท่านนะครับ เสื่อมสภาพได้นะครับ ครับ หัวฉีดเสื่อมสภาพกันยังไงก็วันหลังค่อยมาคุยกันเรื่องยาวๆเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะได้ความรู้เรื่องการเลือกใช้เกจวัดแรงดันไปไม่มากก็น้อยนะครับ ตัวนี้ครับ จัดโปร จัดโปร แพ็คอยู่ในถุงเรียบร้อย ผมมีห้าชุด ณ วันที่ผมปล่อยคลิป ผมมีห้าชุด ชุดนี้นะครับ แต่ว่าน่าจะสั่งได้เรื่อยๆนะครับ ห้าชุดนี้ขาย หนึ่งพันสองร้อย บาท พร้อมส่งนะครับ กำไรอย่าไปพูดถึงเลยครับนะครับ ขอแค่ค่าส่งแค่นั้นนะครับ ต้นสังกัดขาย หนึ่งพันสองร้อย บาท ผมก็ขาย หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ อยากจะให้ช่างมีเครื่องมือดีๆไว้ใช้นะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ สั่งตามเลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท ซื้อ เอฟ ไอ Contact Cleaner ฝาใสนะครับ เอาไปล้างระบบ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท เหมือนกันทั่วประเทศนะครับ ฝาแดงเอาไว้ฉีดน็อตนะครับ ท่านที่ดูดแม่เหล็กออกมานะครับ แมกนีโตของรถนะครับ ก่อนที่ท่านจะใช้ตัวดูด ดึงแม่เหล็กออกมานะครับ ท่านใช้ฝาแดงนะครับ ฉีดเข้าไปก่อนนะครับ มันจะทำให้แม่เหล็กนะครับ ออกมาได้ง่ายนะครับ ตัวนี้ครับ วกน้องใหม่ วกฝาเขียวนะครับ เอาไว้ล้างเรือนลิ้นเร่งกับเซ็นเซอร์ แล้วก็เวลาเราประกอบเครื่องแข้งเครื่องนะครับ ตรงที่เราจะทากาวนะครับ ใช้ฝาเขียวเนี่ยครับ ฉีดนะครับ ให้มันสะอาดก่อนนะครับ แล้วใช้กาวก ตัวนี้ นะครับ ทาแข็งนะครับรับรองว่าการรั่วซึม เปอร์เซ็นต์มีน้อยมากนะครับ แต่ช่างท่านต้องใช้ตัวนี้ด้วยนะเพื่อให้มันสะอาดจริงๆนะครับฉีดไปเลยครับฉีดแล้ว ไม่ต้องทำอะไรรอมันแห้งหรือฉีดแล้วเอาลมเป่าแค่นั้นเองนะครับท่านไม่ต้องเช็ดตามนะครับเพราะมันสะอาดอยู่แล้วเพราะตัวนี้มันเป็นทินเนอร์นะครับ แล้วก็ใช้กาวทา แล้วก็ประกอบ นะครับ ก็คืองานประกอบเครื่องท่านจะเนียนๆเลยนะครับตอนที่ประกอบเครื่องนะครับ ตรงที่ แกนเกียร์หรือบูชสัมผัสลูกปืนนะครับ ตัวนี้ครับ ใช้ประจำ หัวเชื้อน้ำมันเครื่องนะครับช่างที่เขาทำเครื่องเนียนๆนะครับเวลาเขาประกอบเครื่องเขาจะใช้หัวเชื้อตัวนี้นะครับ ชโลมนะครับหรือเอาใส่ กาบีบไปครับ หรือ ใครไม่มีกาบีบ ก็คือใส่กระป๋อง น้ำมันเกียร์ออโต้หลอดเล็กๆนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็เอา ชโลม แหวน ก่อนยัดเข้าไปในเส้นสูบนะครับเวลาประกอบก้าน ลูกปืนเกียร์เกียร์ตัวนี้ครับ ช่าง ส่วนมาก ใช้ตัวนี้เยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นหัวเชื้อนะครับแต่หัวเชื้อตัวนี้ไม่เหมือนในตลาดนะ มันคือสาร หล่อลื่นหัวของสารหล่อลื่นหัวเชื้อในตลาดแบบรุ่นเก่าครับมันจะเหนียวเหนียวหน่อยมันคือไปเพิ่ม คุณสมบัติการหนืดของเครื่องยนต์แต่ตัวตัวนี้ครับ มีแต่สารลื่นนะครับเหนียวไม่เยอะครับ จะเหมือนกับน้ำมันเครื่องทั่วไปแต่ว่าความลื่นและฟิล์มน้ำมันแข็งนะครับผมก็ใช้ครับผมประกอบเครื่องผมใช้ตัวนี้เป็นประจำนะครับ ตัวนี้ เก้าสิบบาท นะครับสั่งมาได้เก้าสิบบาทนะครับ ถ้าสั่งรวมตัวนี้ค่าส่งไม่ต้องคิดนะครับเรา รวมให้นะครับว่าค่าส่งเท่าไหร่แต่ ถ้าจะซื้อเฉพาะตัวนี้เก้าสิบบาทค่าส่งก็ห้าสิบบาทแล้วนะครับมันก็จะเป็นร้อยกว่านะครับ แต่ถ้าสั่งของมาเยอะๆค่าส่งมันก็จะได้ถูกนะครับ โอเคครับ วันนี้ ก็คือขอขอบคุณนะครับบริษัท เอ พี ไอ Tech นะครับ ที่จำหน่ายด็อกเตอร์ตัว Diagnostic นะครับเพื่อวิเคราะห์ เครื่องยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ระบบหัวฉีดนะครับตัวนี้ได้เกือบทุกยี่ห้อละ ตัวกระดาษตัวนี้นะครับ ตัวกระดาษตัวนี้ อ่าครับถอดสายก่อน นะครับ ตัวกระดาษตัวนี้นะครับปกติเขาจะเป็นสีส้มนะครับของผมนี่จะแหวกแนวหน่อยครับพอดีก็เอาฟิล์มลอยน้ำมาติดสวยดีนะครับสั่งได้นะครับถ้าอยากได้อย่างนี้ก็สั่งได้ทำให้ได้นะครับ โอเคครับขอขอบคุณนะครับ บริษัท เอ พี ไอ Tech อีกครั้งหนึ่งนะครับ บอสครับอาจารย์โกนะครับแล้วอีกโกหนึ่งครับช่างโก เอ พี ไอ ครับพี่ใหญ่ปงกลุ่มนะครับ คุณวินครับพี่กุ้งครับและทีมงานทุกคนนะครับเฮ้ยลืมอีกคนหนึ่งครับอาจารย์กิติศักดิ์ครับผมโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ